สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ คลิปนี้เราไปติดตามยอดวิวบูมน้อยร้อยเอ็ด กับ 12 คลิปล่าสุดนะครับ ข้อมูลวันที่ 7 มกราคม 2564 คลิปแรก ครั้งแรก แฮชแท็กมาดามลอง เล่าเรื่องราวชีวิตคู่สมัยเป็นสาว เด็ดแค่ไหนมาฟังกัน ยอดวิว 7,247 ครั้ง ยอดไลค์ 905 ไลค์ คลิปต่อมาสดบ้านลุงพลยามค่ำคืน ยอดวิว 12,706 ครั้ง ยอดไลค์ 1,600 ไลค์ คลิปต่อมา ด่วนปสถือขวดน้ำอะไร มาจากไหน ฝากบอกอะไรท้ายคลิปมาดูกัน ยอดวิว 696 ครั้ง ยอดไลค์ 125 ไลค์ คลิปต่อมาด่วนสุด เกิดอะไรขึ้น ร้านเตี๋ยวเป็ด แฮชแท็ก จำเป็นต้องปิด รู้สาเหตุถึงกับอึ้ง ยอดวิว 5,802 ครั้ง ยอดไลค์ 779 ไลค์ คลิปต่อมา ด่วนป้าจำลอง รีบมาหาพี่หมอหนุ่ม เพราะอะไรไปดูกัน ยอดวิว 4,900 ครั้ง ยอดไลค์ 760 ไลค์ คลิปต่อมา โอ้โห แจกอาหารยูทูบเบอร์ ท้ายรถอีแตน ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ยอดวิว 4,747 ครั้ง ยอดไลค์ 699 ไลค์ คลิปต่อมา ยิ่งให้ยิ่งได้ มอบค่าอาหารให้ร้านสกรีนเสื้อ ใครฝากมาไปดูกัน ยอดวิว 5,034 ครั้ง ยอดไลค์ 925 ไลค์ คลิปต่อมา ด่วนรีบดูเต็นท์นอน แฮชแท็ก หลังร้านเตี๋ยวเป็ด ของใครมาดูกัน ยอดวิว 9,311 ครั้ง ยอดไลค์ 1,200 ไลค์ คลิปต่อมา มาดูกันครับ แฮชแท็กบ้านลุงพล แฮชแท็กกกอก ยอดวิว 7,606 ครั้ง ยอดไลค์ 1,000 ไลค์ คลิปต่อมา ป้าติโท โท มาเบิ่งมาดามลองแต่งตัว แฮชแท็กหน้าบ้านลุงพล จะไปไหนมาดูกัน ยอดวิว 3,472 ครั้ง ยอดไลค์ 573 ไลค์ คลิปต่อมา โคตรฮา มาดามจำลองปั่นจักรยานแฮชแท็กขั้นเทพ ขำกลิ้งท้ายคลิปดูให้จบ ยอดวิว 2,799 ครั้ง ยอดไลค์ 379 ไลค์ คลิปต่อมาด่วนสุด ใครสั่งจักรยานมาจอดหน้าหมู่บ้าน แฮชแท็กลุงพลป้าแตน มีกี่คันไปดูครับ ยอดวิว 1,814 ครั้ง ยอดไลค์ 343 ไลค์ มาดูการประเมินค่าช่อง YouTube กันบ้างนะครับ จำนวนผู้ติดตามช่องบูมน้อยร้อยเอ็ด 35,000 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 120,407 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโออยู่ที่ 859 บาท สำหรับสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube อัปเดตเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2021 รายละเอียดจำนวนสมาชิก 35,000 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 4,320,000 คน จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 7,991 คน จากคลิปวิดีโอทั้งหมดของช่องบูมน้อยร้อยเอ็ดทั้งหมดมี 516 คลิป ครับสำหรับ FC ที่ติดตามบูมน้อยร้อยเอ็ดยังไงแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับบูมน้อยร้อยเอ็ดด้วยละกันครับสำหรับการประเมินค่าต่างๆเป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับ รายได้ที่แท้จริง ไปถามบูมน้อยกันเอาเองนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle ครับ สวัสดีครับ